ครับสวัสดีครับครับนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับนะ ได้ถ่ายคลิป กิ้งก่ากำลังเคลียร์พื้นที่เพื่อจะ ทำรัง แล้วก็วางไข่นะครับนะเป็นภาพที่หาชมได้ยากมากๆนะครับนะ ในบางพื้นที่อาจจะไม่มีเลยนะครับนะ อืม ก็ถ่ายทำไว้ครึ่งหนึ่งนะครับนะแล้วส่งงานให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับชมก่อนล่วงหน้า อี พี หนึ่งนะครับนะแต่ มันมีช่วงท้ายๆคือว่า กิ้งก่านะครับ เริ่มวางไข่นะครับนะวันนี้ ลุงพาหลงนะครับนะก็พา คลิปที่เหลือนะครับนะจากเมื่อวานนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า ผมให้ดูยาวๆไปเลยครับ เพื่อนๆอาจจะโอ้โหมันยาวเกินไปมันน่าน่าเบื่อนะครับนะวันนี้ ลุงพาหลงก็แบ่งเป็นสองช่วงนะครับแล้วก็ช่วงหนึ่งเนี่ยก็ช่วงกำลังวางไข่แล้วก็ เคลียร์พื้นที่นะครับนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะแล้วก็จะก็พา ให้ทุกคนมาได้ดูได้ชมกันว่าการวางไข่ของ กิ้งก่านะครับแต่ พูดไปยาวไปนะครับนะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงพาหลงที่เดิมที่เคยวันนี้ก็ ไป ครับสวัสดีครับพบกับลุงพาหลง อี พี ที่สองนะครับนะหลังจากครั้งที่แล้วนะครับได้ถ่ายอาคลิป กิ้งก่ากำลังทำรังนะครับนะทำรังเพื่อวางไข่แต่นี่สำเร็จ เป็นการรอคอยที่ยาวนานมากนะครับ หลังจากที่รอคอยนะครับนะ ก็ประสบผลนะครับนะได้เห็นอ่า กิ้งก่าวางไข่นะครับนะดูนะ นะครับวางไข่ไม่เยอะนะครับกิ้งก่าตัวเพราะว่าเป็นกิ้งก่าตัวเล็กแต่ไข่แต่ไข่ อ่อนของเขานะครับนะ อ่าประมาณสามฟองนะครับนะก็พอตัวนะครับนะ ดูนะ ไข่ของเขานะครับนะประมาณสามฟอง เป็นเวลาที่ยาวนานที่รอคอย แบบ จะคือว่าจะเคลื่อนไหวแบบ เร็วแบบ เสียงดังไม่ได้เลยครับนะกลัวว่า อ่ากิ้งก่าเขาจะตื่นนะครับตื่นแล้วก็ วิ่งแล้วก็พลาดเลยครับเนี่ยพลาดได้ช็อตที่สวยๆงามๆแบบนี้จะเอาที่จะได้เอามาฝาก ทุกคนมาได้ดูได้ชมด้วยกันนะครับนะ เป็นเวลาที่ยาวนานมาก นะครับเนี่ยนี่ หลังจากเขาวางไข่เป็นที่เรียบร้อยครับก็เขาก็ จะกระตุ้นไข่เหมือนกับเคาะเคาะไข่ทั้งทั้งสามฟองนะครับนะนี่เขากำลังเคาะไข่เมื่อกี้เคาะเคาะเคาะแล้วนะครับนะผมก็รู้ว่าเออเขาทำอะไรกันแน่นะครับนะหลังจากนี้เขาเคาะเคาะเลยครับเขาก็จะกลบนะครับนะ เนี่ยเรามาดูกันนะครับนะ เป็นเวลานานนะครับนะ คือสัญชาตญาณเขาก็ก่อนกบก่อนอะไรก็เขาก็จะดูสอดส่องอ่า รอบๆนะครับว่ามีภัยหรือเปล่านะครับนะหลังจากนั้นก็ กิ้งก่าก็จะกลบดินนะครับนะใส่ไป เพื่อ เออเขาเรียกว่าปกปิดนะครับนะไม่ให้สัตว์ที่ว่า ชอบกินไข่ของอ่ากิ้งก่านะครับอ่ะ มาพบมาเจอได้นะครับเขาก็จะกลบเกลื่อนปกปิดร่องรอยการวางไข่ของ ตัวของเขานะครับนะ เรามาดูต่อกันครับนะ แต่ผมรู้สึกว่ากิ้งก่าก็เริ่มเริ่มเริ่มจะมองเห็นผมเนี่ยนะครับนะเริ่มสงสัยในตัวผมว่า อ่าผมคือภัยคุกคามของเขาหรือเปล่านะครับนะนะผมก็ถอยไปนิดนึงครับแล้วก็ค่อยซูมไป นะครับนะ นี่ ใกล้ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะอ่า เขาก็คงจะเหนื่อยนะครับนะ ทั้งขุดทั้งวางไข่แล้วก็ กลบอีกนะครับและต้องระวังภัย รอบๆด้านนะครับนะ อืม นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับนะ อันนี้เขาเคาะเคาะเป็นอย่างนี้นะครับคือว่า หลังจากเคาะ ช่วงแรกแล้วและช่วงต่อช่วงที่สองตอนที่กบนี่คือว่าเขากระแทก กระแทกหัวของเขาคือให้ ดิน มันแน่นขึ้นนะครับนะอ่าเพื่อความปลอดภัยของลูกอ่อนนะครับนะ ลูกอ่อน ขออีกครั้งนะครับนะ แรกๆผมก็คิดว่ากิ้งก่าเขาจะไข่ประมาณหลายฟองนะแต่มันไม่ใช่นะครับนะผมเห็นครั้งนี้ คือ แค่สามฟองนะ ก็เลยนำภาพดีๆ อี พี สองนะครับนะให้ทุกคน มาดูมาชมไปด้วยกันนะครับนะยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงพาหลงด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ